กินเที่ยวเลี้ยวเลาะครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่า ตอนนี้ข้าน้อยก็บ่ได้ทันได้ไปไสดอกพี่น้อง ก็มาย่างตลาดคือเก่านั่นละ คิดอยากสิเปลี่ยนบรรยากาศ เพิ่นว่าเด้ อยากเปลี่ยนบรรยากาศว่ากินข้าวนอกบ้านจักหน่อยมื้อนี้เนาะ ไปกินข้าวนอกบ้านนี่มันบ่แม่นภัตตาคารเด้ พี่น้องอย่าเข้าใจผิดเด้อ ไปกินข้าวนอกบ้านนี่หมายถึงว่าไปกินทางนอกนี่แหม <laughs> พี่น้อง แต่ว่าสิหาหยังล่ะ เฮือไปกินทางนอกมันจั่งสิคือ มันจั่งสิได้บรรยากาศ ก็เลยคิดว่าลองหาเนื้อจุ่มเบิ่งกันนะ เอาเนื้อไปจุ่มน้ำฮ้อนๆ ลองเบิ่งกันนะ จิ้มแจ่วขมๆ นี่มันก็สิคืออยู่เนาะพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่ก็ว่า ห่วย คืออยู่แล้วซาย เพิ่นว่า <laughs> เอ้า สิลองเฮ็ดเบิ่งพ่อใหญ่เอ้ย กินไปพร้อมๆ กันเด้อใหญ่เด้อ ยังเลาะอยู่ตลาดตะลีอยู่พี่น้อง เป็นหยังมักมาตลาดว่าติ บ่มักมาจั่งใดล่ะพี่น้อง หม่องอยู่หม่องกินตัวนี้พี่น้อง อยู่ตลาด ผู้งามก็อยู่พี้เด้พี่น้อง อยู่ตลาดพี้เด้ แม่ค้าก็มีแต่ผู้งามเด้ คู่มื้อบ่มีผู้ขี้ร้ายเด้ แต่งหน้าแต่งตามาโชว์กันพุ้นเด้ ผู้ใดงามได้เปรียบเด้พี่น้อง คันว่าแม่ค้า คันหน้าขาวๆ คนก็ย่างไปซื้อโลดเด้ แม่นบ่ บ่แม่นหน้าดำๆ <laughs> เอาเว้าม่วนหัวม่วนเด้อพี่น้อง ก็งามทุกคนนั่นล่ะเนาะ ให้คะแนนเต็ม 100 เบิดแล้วล่ะ สำหรับแม่ค้าก็ได้ ไปดูหลายจนเขาเจ้าจำได้พี่น้องเอ้ย ไปตลาดก็ได้ <laughs> จนเขาเจ้าถามพุ้นแล้ว พี่ พี่ วันนี้เอาอะไรคะ แล้วฮ้องใส่เฮาตั้งแต่เห็นเฮาลงรถพี้เด้อเดี๋ยวนี้ <laughs> เอาเนาะพี่น้อง เว้าม่วนหัวม่วนไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ธรรมดามันเป็นกันเองเนาะพี่น้อง เอาเข้าเรื่องเข้าราวพี่น้อง หาแนวไปย่างพี่น้อง มื้อนี้สิจะเทิงย่างเทิงจุ่มนั่นล่ะ เปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวนอกบ้านจักหน่อยนะครับ ก็เลยมาตลาดว่าสิหาเนื้อหาหมูหาหยังไปย่างเนาะ ก็เลยเลาะหน้าเลาะหลังไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง หาร้านใดมันเป็นตาขอกตาคือไปจั่งซั้นล่ะเนาะ ร้านใดมันเป็นตางามตาหยังน่ะ บ่แม่นเนื้องามเด้ คนงามพี่น้อง <laughs> เอาเว้าม่วนเด้อ อีแม่ว่า โอ้ย กูก็นอนฟังมึงยามใดกูมีแต่หัวเราะมึงเนาะซายเนาะ ว่าซั่น ขอบคุณหลายๆ เด้อแม่เด้อ ที่ติดตามข้าน้อยอยู่ตลอดเนาะ มื้อนี้สิพาอีแม่นี่มากินเนื้อจุ่มเด้ออีแม่เด้อ ขอเปลี่ยนบรรยากาศจักมื้อในอาหารอีสานพื้นบ้านเฮา ของดไว้จักมื้อเนาะพี่น้อง สิพาพี่น้องมากินข้าวนอกบ้านจักมื้อหนึ่ง สิพามากินแจ่วฮ้อนเนื้อจุ่ม โดนแล้วล่ะพี่น้องบ่ได้กินก็ได้ โอ้ย จะแม่นจักเดือนแล้ว เอาลองเบิ่งกันน่ะ มันสิคือบ่ซั่นเด้ เอาพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เฮาได้วัตถุดิบมีหยังแล้ว เฮาก็ไปเปิดคอกันเลย ปูสาดกินเลยเนาะพี่น้องเนาะ
มื้อนี้ครับพี่น้องครับ สิพาพี่น้องนี่มากินข้าวนอกบ้าน กินอาหารนอกบ้านเด้มื้อนี้ บ่แม่นว่าไปกินร้านอาหารเด้ <laughs> กินข้าวทางนอกเฮือนเฮา เดี๋ยวเฮามาเบิ่งเลยครับ องค์ประกอบเฮามันมีหยังแหน่ นะครับมื้อนี้สิพาพี่น้องกินจิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม จิ้มจุ่มบ่ เอาแบบเรียวๆเดี๋ยวกินไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเบิ่งมันมีหยังแน่นี่ มีหยังแน่ล่ะผักบ่เนี่ย อันนี้แจ่วสองอย่างหมดเลยแจ่วขมกับบ่ขมเนาะ มีเนื้อปลาแล้วก็มีเนื้อหมู พวกเครื่องปรุงหมู่นี้นี่เฮาสิเอามาปรุงใส่นี่เนาะพี่น้องเอามาปรุงใส่นี่เดี๋ยวเฮาเบิ่งก่อนมันร้อนไป น่าสิได้ร้อนได้ที่แล้วพี่น้องเปิดไฟขึ้นสุดแล้วเอาสิเฮาปรุงไว้ก่อนเลยเนาะน้ำร้อนแล้วพี่น้องนี่ เดี๋ยวพี่น้องตะไคร้ใบมะกรูดเราลงไปเด้อ นี่ เว้าง่ายๆพี่น้องแจ่วฮ้อนนั่นล่ะ แต่ว่าเอาง่ายๆก็ต้มน้ำร้อนกินกับเนี่ยแบบนี้ <laughs> จิ้มจุ่มเนาะ ตะไคร้ใบมะกรูดครับเอาใส่ลงไปสิหลายๆพี่น้องข่าตะไคร้ใบมะกรูด บ่อึดดอก นะ จากนั้นพี่น้องเขาปรุงด้วยเครื่องเลยนะครับนี่ เกลือครับพี่น้องเกลือลงไป รสดีครับพี่น้องครับรสดีลงไป ผงนัวน้ำพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเด้อผงนัว <laughs> โอเคครับพี่น้องครับอันนี้เอาไว้แต่กินกับก็ได้นี่พวกนี้บ่ยากขอตะเกียบไหมครับ ตะเกียบไหม น้ำใกล้เดือดแล้วพี่น้อง นี่ หม้ออันนี้มันดีอย่างหนึ่งเด้ มันทั้งจิ้มจุ่มก็ได้เด้ทั้งสิกินเนื้อย่างไปนำเด้มื้อนี้เนี่ยเนื้อพวกนี้เฮาก็สิเอาไปย่างก็ได้เด้อพี่น้องผู้ใดมักย่างก็คือย่างเด้อนี่ เนื้อพวกนี้เนาะพวกติดมันพวกนี้เราสามารถย่างได้เดี๋ยวเฮาเบิ่งไปพร้อมกันพี่น้องเฮากินของไปพร้อมกันเดี๋ยวปิดฝามันเดือดจักหน่อยก่อนครับมาบัดนี้ อันนี้ย่างเด้อนี่ อันนี้มันเป็นเตาย่างเลยนี่ ดีคักยังว่ามีฮอดเตาอันนี้ มือมันทันสมัยเนาะ ย่างก็ได้ต้มก็ได้ ดีคักดีแน่ สิกินไปพร้อมๆกันเด้อพี่น้องเฮามื้อนี้ โอ้หม้อก็เดือดแล้ว คัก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  ปิดฝาไว้จักหน่อยก่อนหม้อ นี่บ่ยากว่าแต่น้ำเดือดปึ๊บก็เอานี่ลงเลย
แล้วก็รอมันสุก
รอมันสุกก่อน เอาละทีนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ ผักเฮา มิกขึ้นมา น่า ลงมาหรือยัง ยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับ สุดยอดมากเลยครับ น่ากิน น่ากิน อันนี้ก็สุกพอดีมุ้งมิ้งนี่
ลองชิมดูสิ
ลองชิมนะ
ชิมดูสิ
น่ากินนะ ดูนะ
อ่ะลองชิม เป็นไงบ้าง
อร่อย เอามันไปลวกนะ
อืม
ลองดู น่ากินมากเลย อันนี้น่ากิน ลองกิน
โอ้โอ้พริกให้ด้วย
มันถึงได้อรรถรส ถูกแล้วเนี่ยมุ้งมิ้ง ของดีของดี
ครับพี่น้องสำหรับช่วงนี้เนาะครับเฮาสิกินข้าวไปพร้อมๆกันแหละพี่น้องกินเนื้อจุ่มเนื้อหยังไปพร้อมๆกันครับสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาง่ายๆครับพาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศสำหรับคลิปหน้าเด้อกินเที่ยวเลี้ยวเลาะสิพาพี่น้องไปไสไปกินไปเที่ยวไปเลาะไสพี่น้องคอยติดตามเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อสำหรับการติดตามมาโดยตลอดเดี๋ยวเฮาสิพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอเคครับพี่น้องพ้อกันครับ